สวัสดีคุณครูทุกท่านครับวันนี้ก็มาพบกับคุณครูแชมป์นะครับกับเกมสระอะฝ่าระเบิดนะครับ วันนี้นะครับจะพาไปเล่นเกมสระอะฝ่าระเบิดนะครับที่คุณครูก็สามารถนำไปเปิดนะครับใช้เล่นกันในห้องเรียนให้สนุกสนานกันเลยนะครับจะเห็นว่าสระอะเนี่ยมันดูง่ายๆใช่ไหมครับแต่ความจริงมันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นนะครับเพราะว่าสระอะเนี่ยมันดูเป็นพื้นฐานแต่ว่ามันสามารถพลิกแพลงได้หลายรูปแบบนะครับซึ่งยากต่อความเข้าใจของเด็กๆนะครับดังนั้นถ้าอยากให้เด็กๆเข้าใจนะครับเรามาใช้การเล่นเกมนะครับเพื่อช่วยตรงนี้นะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ พอคลิกมานะครับก็จะเจอกับ การเลือกด่านนะครับจะเป็นด่านง่ายด่านกลางด่านยากด่านโหดนะครับแล้วก็ไปที่เลเวล1นะครับภารกิจของเรานะครับก็จะ เป็นทหารนะครับเดินไปเก็บอาหารนะครับที่มีสระอะจำนวน6กล่องนะครับถ้าเก็บครบเราก็จะไปลุยด่านต่อไปนะครับก็ให้นักเรียนนะครับสามารถออกมาเลือกได้เลย ถ้าเลือกถูกก็จะเป็นอย่างนี้แต่ถ้าเลือกผิดก็ตูมนะครับเนี่ยแหละครับสระฝ่าระเบิดนะครับ แล้วก็กลับไปเริ่มใหม่นะครับ ที่ด่าน1ใหม่นะครับ แต่มันก็จะมีรอยเลือกไว้อย่างนี้แล้วนะครับเด็กๆก็จะสามารถอ๋อเมื่อกี้เราไปคลิกตรงนี้นะมันไม่ใช่สระอามันคือสระอานะครับ พอเลือกครบนะครับ6กล่องเราก็สามารถลุยต่อไปได้ ตรงนี้ผมไม่ทำให้ดูนะเดี๋ยวให้คุณครูลองไปเล่นนะครับใครสามารถเล่นผ่านทุกด่านนะครับโดยไม่ตายเลยนะครับช่วยมาคอมเมนต์ บอกกันนะครับดูซิว่าจะเป็นยังไงนะครับ ไปดูถูกนะครับสระโดยเฉพาะด่านสุดท้ายนี่ ยากแน่นอนนะครับถ้า เราโอ้โหเนี่ยดูสระเต็มไปหมดนะครับอ๋อตรงนี้ไงสระตูมนะครับตายแน่นอน นะครับ นี่แหละครับเอาไว้ให้เด็กฝึกดูกันถ้าเกิดเราเล่นจนชนะแล้วนะครับเสร็จภารกิจแล้วก็กลับบ้านได้นะครับ ก็จะเจอกับภาพยินดีตอนที่เราชนะครับวันนี้ก็มาพร้อมกับ template นะครับสามารถให้คุณครูนะครับ ไปแก้ไขนะครับคำที่คุณครูต้องการนะครับคุณครูจะเอาไปประยุกต์ใช้เป็นสระอื่นเป็นคำอื่นหรือจะทำสัก10ด่านนะครับก็แล้วแต่คุณครูนะครับวันนี้ ครูแชมป์ขอฝากไว้เท่านี้นะครับยังไงคอมเมนต์แชร์ไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ